โอ้สวัสดีครับผู้ชมกันด้วยผมเอง ผมอีกแล้วคนนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวห้องนอน ห้องนอนเราจะมีตู้ครับผม ตู้นี่มันบางมาก อันมันพังนะฮะ มันพัง แล้วก็จะมี อันนี้ด้วยครับผม ตะกร้า ขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีอันนี้ ตรงนี้ด้วยครับผม ซึ่งมัน ยากมากครับผมตั้งปี 3แล้ว3 ปีแล้วผมแล้วก็ จัดมาผมเพิ่งเครื่องฝุ่นเอาผมมาตั้งตรงนี้มันจะมีที่ว่าง จะตัดเนื้อบ้าง เนี่ยผม ใช้เครื่องฝุ่นนะคะตัดไป มันบางมาก นี่คือพัดลมครับผม เป็น รุ่น S10 The Living System ครับผมมันเป็นพัดลม รุ่นที่เก่ามากที่สุดในโลกแล้ว กับตัวของอันนี้ มันมี เครื่องก่อสร้างไฟฟ้าแล้วก็มีผ้า นะครับผม แล้วก็ จะมี ผ้าในห้องนอนผมมันจะมีขวดน้ำที่นอนก็ยับไปหมดนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ผม เรามีคลิปสั้นนะผมรู้สึกครับ โอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ